จับมือหมีหน่อยอ่ะพออุ้มเอ้าอ้าวไปจับมือหมี โอ้
เรือชน
เฮ้ย ตกใจ ตกใจเลย
เรือชนหงายท้อง
โอ้ย
ตั้งใจชนให้หงายท้อง
โอ้ตบมือเลยเหรอโอ้โห หมีเป็นลมเฮ้ย เฮ้ยหมีตัวนี้มันดีดจริงว่ะ
เออตบมือละโอ้เติร์ดตบมือเติร์ดชอบ
โอ้
เติร์ดชอบเติร์ดตบมือให้ละ
โอ้ โอ้เต็มที่
ตบมือแล้วตบมือโอ้ ตบมือให้หมีหน่อย ตบมือให้หมีหน่อย
ไหนหมีเป็นลมหน่อยหมีเป็นลม เฮ้ยหมีเป็นลมแล้ว โอ้โหโหสะบัดมาก
มันเอาคนใส่ไปในนั้นเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหคน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ก็ต้อง เฮ้ยปีนปีน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายไป ตายลาวตายลาวหมีตายลาว